Hi สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่อง cherryhappyme จะพาทุกคนค่ะ มาแต่งเค้กอีกแล้วนะคะ เค้กสวยพิษณุโลกนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะมาในธีมนะคะ เค้กให้คุณพ่อคุณแม่ทานนะ <laughs> ก็คืออันเนี้ยเป็นเค้กที่นะคะเราจะแต่งให้กับคุณพ่อคุณแม่ทานนั่นเองไม่มีอะไรนะคะ อยากแต่งให้ทานบ้างอะไรบ้างนะคะ จะได้แบบลูกทำเค้กแต่แม่กับพ่อไม่ได้กินเค้กเลยอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบไม่บ่นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนมาลองนะคะ ดูซิว่ามาลองทายนะคะ ว่าวันนี้เราจะแต่งเค้กอะไรให้คุณพ่อคุณแม่ทานนะคะอุ๊ยเราเลือกสีอยู่พักหนึ่งเลยนะแล้วก็เราสรุปแล้วนะคะว่าเราใช้เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะแล้วก็นี่เลยเอาไพ่มากรีดนะคะกรีดด้านข้างอ่ะดูกันนะแบบง่ายๆแบบนี้อ่ะน้องก็ไม่อยู่นิ่งเลยเนาะ กรีดด้านข้างแบบนี้นะคะเนื่องจากว่าเค้กอันนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ทานเราก็เลยแบบใส่ครีมให้น้อยที่สุดเลยนะคะเพราะว่าจะได้ทานแบบอร่อยๆไม่ต้องกลัวไขมันนะคะเพราะว่าร้านเรานะคะไม่มีวัตถุดิบที่เป็นไขมันทรานส์นะคะเป็นแต่ไขมันดีทั้งนั้นเลยค่ะแล้วก็นี่เลยปาดหน้าเค้กให้เรียบแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าจะแต่งเป็นรูปอะไรเอ่ย หัวบีบอันนี้นะคะมีหลายคนสงสัยว่าใช้ทำอะไรนะคะหัวบีบแบบนี้เราใช้ไว้สานตะกร้าจ้ะทุกคนค่ะแล้วก็พิกัดถุงมือกับพิกัดนะคะของใช้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นถุงมือถุงบีบนะคะหรือว่าตัวที่เราใช้เป็นตัวฐานเค้กหรือว่าตัวไม้พายต่างๆเรามีปักหมุดไว้ให้แล้วนะในตะกร้าสีเหลืองนะคะถ้าใครอยากได้ของดีราคาประหยัดก็มาสั่งได้เลยนะคะกดไปเลยจ้ะที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างเริ่มแล้วนะคะอันนี้เราจะเริ่มมาสานตะกร้านั่นเองนะคะความลับได้เฉลยแล้วนะคะนี่เลยวิธีการสานตะกร้าง่ายๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนเอาวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะไม่ต้องไปเสียเงินเรียนดูแค่ช่อง cherryhappyme นะคะเราจะมีเทคนิคดีๆมาแบ่งปันกันตลอดแน่นอนนะคะนี่แหละสวยสวยสวยนะสวยสวยโอเคสวยแล้วค่ะต่อมานะคะตัวนี้หลายคนบอกว่าเนี่ยโชว์ทำดอกกุหลาบให้ดูหน่อยได้ไหมอ่ะจัดไปนะคะจัดไปนะคะอย่างแรกที่เราต้องมีก็คือฐานแล้วก็ร่มตัวนี้อันนี้เขาเรียกร่มนะคะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะเราจะมาบีบนะคะดอกกุหลาบแบบง่ายๆนะคะวันนี้ใช้ดอกกุหลาบสีขาวแทนความรักความห่วงใยที่มีให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะอ่ะบีบเลยตอนแรกเราก็ต้องมีการเกลียวนะคะให้เป็นแบบ เกสรตรงกลางใช่ไหมแล้วก็หมุนขอบด้านข้างนะเดี๋ยวเราทำให้ดูอีกดอกหนึ่งไม่ต้องตกใจใจเย็นทุกคนค่ะนี่เลยนะทำเกลียวแบบนี้นะคะแล้วก็มีกลีบดอกอึ๊บอึ๊บอึ๊บ เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะสะบัดข้อมือนิดหน่อยนะทุกคนจ๋าสะบัดข้อมือนิดนึงนะคะแล้วก็ใช้กรรไกรหนีบฟึบแล้วก็วางเลยค่ะ ดูโปรมากเลยเมื่อก่อนทำไม่ได้นะบอกเลยนะคะคือทำมานานแล้วก็เลยทำได้ใครที่แบบว่าลองบีบดอกไม้แล้วมันยังไม่สำเร็จอย่าเพิ่งถอดใจนะคะนี่กว่าจะได้ก็คือนานเหมือนกันอันนี้ก็เราก็ทำฐานให้นิดนึงนะคะน้องเขาจะได้สูงขึ้นมาหน่อยนะคะดูกันอีกรอบหนึ่งอึ๊บ เมื่อกี้เราทำเกสรตรงกลางแล้วเนาะแล้วเราก็ค่อยๆสะบัดข้อมือนะคะ ด้านคมไว้ด้านบนนะจ๊ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยง่ายๆนะคะสำหรับดอกกุหลาบสีขาวแทนใจในเทศกาลวาเลนไทน์แบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ยังไงต่อเอ่ย เพิ่มความนะคะ หวานให้น้องเขาด้วยกันแต่งใบค่ะทุกคนค่ะแต่งใบเดี๋ยวเราให้ดูก่อน อันนี้นะคะเป็นหัวบีบที่ใช้ทำใบนะคะเราก็ตะแคงนอนๆแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆบีบไปช้าๆค่ะ จริงๆต้องมีการแบบว่าสะบัดข้อมือนิดนึงอะไรแบบนี้ทุกคนจ๋าที่แบบว่าตามสเต็ปเลยนะแต่คือแบบนี้ก็คือสวยแล้วก็คือพอนะคะ แบบนี้ง่ายๆให้คุณพ่อคุณแม่ทานเพราะว่าตอนทานจริงก็คือเขี่ยออก <laughs> เพิ่มความปังสุดท้ายนะคะ เราก็นี่เลยค่ะ เอาครีมนะคะ ค่อยๆวางเม็ดสีสีเงินลงไป อันนี้รับประทานได้นะทุกคนจ๋านะเดี๋ยวเราปักพิกัดไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นถุงบีบตัวแต่งนะคะ เราก็อะไรใดๆที่ใช้สำหรับการแต่งเค้กนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และทุกคนเราอยากจะบอกว่าที่ทุกคนได้ยินเสียงอยู่ตอนนี้นะ เราอัดเสียงทั้งหมดนะคะ ด้วยน้องคนนี้เลยทุกคนค่ะ Lenovo LP40 Pro ค่ะ ตอนนี้เป็นสินค้าขายดีติดอันดับใน TikTok Shop แล้วนะ ถ้าใครอยากได้นะคะ กดสั่งได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย